วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกากับ ยี่สิบสอง พฤศจิกาปี หกหก จะมีโปรโมชั่นของ Starbucks นะครับ เมื่อซื้อเครื่องดื่ม สิบหก ออนซ์ขึ้นไปเมนูใดก็ได้ จะได้แก้ว Reuse มาฟรีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบร้อนหรือแบบเย็นนะครับ จะมีแก้ว สอง แบบเลย ซึ่งประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ย จะเป็นแก้ว ยี่สิบห้า ปี Starbucks นะครับ ที่ผมไปได้มา ตอนที่ผมไปถึงหน้าร้านเนี่ย ผมก็เห็นทั้งแก้วร้อนและแก้วเย็นของเขาตั้งอยู่นะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยนะครับ ก็คือแก้วร้อน แก้วสำหรับเครื่องดื่มร้อน สวยกว่าแก้วเย็นแบบนี้เยอะเลยนะครับ แต่ผมณเวลานั้นยังคิดไม่ออกว่าจะดื่มเครื่องดื่มร้อนอะไร ก็เลยสั่งแบบเย็นนะครับ เพราะผมไม่เคยสั่งเครื่องดื่มร้อนมาก่อน เวลาไปร้านคาเฟ่นะครับ และพอได้มาก็รู้สึกเสียดายครับ พอขับรถกลับไป แก้วร้อนก็หมดแล้ว พอกลับมาดูในกลุ่ม resale นะครับ Facebook Starbucks ปรากฏว่าคนเขาก็ตามหาแก้วร้อนกันนะครับ อ่า เพราะว่าแก้วร้อนมันเป็นที่นิยมมากกว่า ดังนั้น ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปเอาแก้ว reuse นี้ในวันคริสต์มาสเหมือนกันก็ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ชอบแก้วเย็นขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้อยากได้แก้วเย็นมาใช้กิน อยากได้แก้วสวยๆมาตั้งในตู้ หรือว่าเป็นสายลงทุนคือเอาของมาขายต่ออะไรเงี้ย ให้เอาแก้วร้อนนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะได้แก้วร้อน สิบหก ออนซ์มือหนึ่งจะมี สอง วิธี ก็คือเราต้องสั่งเครื่องดื่มแก้วใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็จะเสียเงินเพิ่มเล็กน้อย อ่า เราก็จะได้เครื่องดื่มมาในแก้วใหญ่ แล้วเขาจะให้แก้ว reuse แบบเนี้ยมาแบบมือหนึ่งไม่โดนน้ำนะครับ วิธีที่สองก็คือเอาแก้วไปเอง อ่า อันนี้ก็เขาก็จะเอาเครื่องดื่มใส่แก้วเรา ลดราคาเครื่องดื่มให้เราอีกสิบบาท แล้วก็เอาแก้วแบบนี้มือหนึ่งให้เราเลย กับอีกวิธีหนึ่งแถมให้นะครับ ก็คือสั่งเครื่องดื่ม สิบหก ออนซ์แก้วกลางปกติ แต่ขอให้เขาใส่ในแก้วใหญ่นะครับ สั่งแบบว่าเอาชาเขียวปั่น สิบหก ออนซ์ แต่ขอใส่ในแก้วใหญ่นะครับ อะไรแบบนี้เขาก็จะเอาเครื่องดื่ม สิบหก ออนซ์เราใส่ในแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ แล้วก็จะเอาแก้วแบบนี้ให้เราแบบมือหนึ่งเลยนะครับ ไม่โดนน้ำไม่โดนอะไรเลยนะครับ สำหรับใครจะลองไปหาแก้วมาสะสมตั้งโชว์ และยังไม่มีไอเดียก็เอาแก้วร้อนครับ แก้วร้อนเป็นที่นิยมมากกว่า สวยกว่า ขายต่อราคาดีกว่าครับ